สวัสดีครับ ผม Vcoreplay Channel นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการหา Deviant ทั้ง สาม ตัวเหมือนเช่นเคยนะครับผมได้แก่ Doctor Teddy Shattered maiden แล้วก็ Mini wonder นะครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ Doctor Teddy ตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการชุบชีวิตเรา หรือว่าโยนใส่เพื่อนเพื่อชุบชีวิตเพื่อนก็ได้นะครับผม และเมื่อ Doctor Teddy ชุบชีวิตเสร็จเนี่ย ก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้เรา หรือว่าชุบเพื่อนเนี่ยก็ฟื้นฟูพลังชีวิตให้เพื่อนด้วยนะครับ วิธีการหา Doctor Teddy นะครับ ให้เราลงไซโลเทต้าเนาะ แนะนำระดับ Hard หรือว่า Pro นะครับ เมื่อเริ่มดันแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆยิงแท่งดำๆนะครับ อ่า ไอแท่งนี้ผมจะเรียกมันว่ารัง monster แล้วกันนะครับ เพราะว่าพวก monster เนี่ยมันชอบออกมาจากสิ่งนี้เนาะ แล้วก็ให้เรายิงให้ครบทุกอันนะครับ ตามในคลิปเลย ส่วนพวก monster ตามทางเนี่ยเราไม่ต้องยิงก็ได้นะครับ skip ผ่านไปได้เลย เมื่อเรามาถึงตรงห้องกว้างๆเนี่ย ตรงมุมขวาเนี่ยจะมีประตูกรงอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเคลียร์รัง monster จนครบเนี่ย ไอ้เมือกสีดำๆที่ขวางประตูอยู่เนี่ยก็จะหายไปนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วกด F ที่รูปปั้นทางด้านขวามือนะครับ ทางลับก็จะเปิดออก เมื่อเราเดินเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับห้องที่มีรูปปั้นเรียงกันอยู่ หก ตัวนะครับ ให้เราเนี่ยสังเกตรูปสะท้อนในน้ำกับรูปปั้นนะครับ ว่ามันไม่ตรงกัน ทีนี้เนี่ยให้เราทำการหมุนรูปปั้นให้ตรงกับภาพสะท้อนในน้ำนะครับ เท่านี้บอสที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะขึ้นมาด้านบนให้เราจัดการ เมื่อจัดการบอสเสร็จก็จะ drop Doctor Teddy นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดออกไซโลได้ทันทีนะครับ หรือว่าอยากเคลียร์ไซโลต่อให้จบเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถวิ่งกลับทางเดิม แล้วก็หมุนรูปปั้นตรงทางเข้านะครับ เพื่อเปิดประตูเหมือนตอนที่เราเข้ามา Deviant ตัวที่สอง Shattered maiden Shattered maiden เนี่ยจะเป็น Deviant สายต่อสู้นะครับ ความสามารถของน้องเนี่ยก็คือปล่อยลำแสงทำ damage และแช่แข็งใส่ศัตรู การที่จะได้น้อง Maiden มาเนี่ยมีอยู่ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกเนี่ยคือสามารถสุ่ม drop ได้จากการลงเวิร์กช็อปนะครับ ส่วนอีกวิธีเนี่ยได้จากการทำ quest ฟาร์ม side fight นะครับ ที่สามารถรับตัว quest ได้จากเมืองทอลกราสนะครับผม โดยตัว quest เนี่ยจะให้เราเดินทางไปที่เมืองเอเวอร์กรีนไวยาร์ดนะครับ เมื่อเรามาถึงจุดที่ quest บอกนะครับ ก็จะเจอเข้ากับหุ่นไลกา แต่เราเนี่ยอย่าเพิ่งคุยกับหุ่นไลกานะครับ ให้เราเดินลงไปด้านล่างเพื่อเก็บกล่อง item ก่อน เมื่อเราเก็บ item เสร็จเนี่ยค่อยมาคุยกับหุ่นไลกานะครับ เพื่อเริ่ม quest วิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราเก็บกล่องด้านล่างได้เพิ่มอีกรอบหนึ่งนะครับผม ส่วนตัว quest เนี่ยก็วิ่งตามทางที่ quest แนะนำเราไปเรื่อยๆเนาะ จนเมื่อขึ้นมาถึงบนถนนเนี่ยก็ทำการจัดการหุ่นไล่กานะครับ เพียงเท่านี้เนี่ย quest ก็จะเสร็จนะ แล้วก็ได้รับ Shattered maiden มาไว้ในครอบครองนะครับ Deviant ตัวสุดท้าย Mini Wonder ความสามารถของ Mini Wonder เนี่ยก็คือการช่วยดูดกระสุนทุกอย่างเข้าไปนะครับผม ซึ่งมันก็มีประโยชน์มากในอีเวนต์ พี วี พี หรือเมื่อเจอกับมอนฝ่ายโรเซต้านะครับ เพราะว่ามอนฝ่ายโรเซต้าเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้อาวุธปืนกันเป็นหลักเนาะ ส่วนข้อเสียของ Mini Wonder นะครับก็คือ นอกจากน้องเนี่ยจะดูดกระสุนของศัตรูแล้วเนี่ย น้องยังดูดกระสุนของเพื่อนๆในปาร์ตี้ของเราด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะใช้งานก็กะจังหวะดีๆนะครับ วิธีการที่เราจะได้รับ Mini Wonder นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำการรับ quest Otherworld Traveler ก่อน ซึ่งตัว quest เนี่ยจะได้รับที่เมือง Blackfell นะครับ เมื่อเรารับ quest มาแล้วนะครับ ตัว quest เนี่ยจะแนะนำให้เราไปตรงเมืองใกล้ๆกับ Forsaken Monolith นะครับผม เมื่อมาถึงเนี่ยก็ให้เราเนี่ยวิ่งตามที่ quest แนะนำเลยนะครับผม สุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้พบกับ Mini Wonder นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็อาจจะมีคลิปเกี่ยวกับการบิวปืนลงในช่อง Vcoreplay นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม